หมักไฟ
ย้อมผม
ก็ผักอาหารจะหมอที่เศร้าเอ็ด
โอ้ย เขาบ่พักไปถึงขนาดนั้นดอก
เดี๋ยวพี่ไม่นี่เขาก็พัก
เดี๋ยวปีใหม่เขาก็เด่น
คือเด่นสงกรานต์ทุกคนทุกคนเด่นเด่นสงกรานต์ทุกคนลุงเด่นสงกรานต์สองคน
อ๋อ อืม อืม
ตอนหลับใส่
อืม
เบื่อเปียก
หมอการย้านกล้อง หมอการเป็นคนอยากอาย บักปานมันยังบ่อยากอาย ลองไปโตนน้ำเบิ่งว่าผมมันสิสีแดงหรือสิสีดำ
ต้นนี้คือ
โอ้ย เบิ่งติฝนโตนเบิ่งสภาพ <laughs> เบิ่งว่ากันนะ เดี๋ยวเบิ่งคักๆเบิ่งพวกหมอการแฮ่งหนักเครื่องปรุง
เฮ้ยทุกคนสูบยามา
ไผโอ้ยมาสอนอยู่ไสปานปานมาสอนอยู่ไส
จอนได้เลยคนนี้คนนี้
โอ้ยน้ำเลิกบ่เลิก
มันดกอยู่กูจะนี่ตัวสอนจะหานั่นแหละคือคือวิชาภาษาอังกฤษ
แต่สิมีหกสอง
แหน่อยู่หันก็มี
เริ่มสิโตสิวะ
สอนมันเป็นบ่ได้กินหรอกมันต้องให้เขาเขาสอนเป็นผมมาสอนจะสิได้กินเขาเขาสอนขึ้นพาจะไปสอนโลกคือเจ้า
ไปก็สอนเนาะ
เจ้าแล้วบ้านเจ้า
ยาวพี่ได้อยู่
ฮะ
สอนขึ้นบ่หลายจักเทื่อหรอ
ไล่อันแหละไผสิไปจะสอนโลกเพิ่นบ้าบ่
ถ้าสอนขึ้นหั้นแหละแต่ว่า
สอนลง
มันบ่ไหวดอก สอนลงหรือสอนขึ้น
สอนขึ้นสอนขึ้น <coughs> ไหนจะโต
เดี๋ยวพอสามโตโอ้กลุ่มใหญ่ละ
ใช่
มันเป็นหมัน
โอ้การกุ้งใหญ่
ว้าวว้าวพ่อคอยยังไงกูไงคือกะมังกรล็อกเตอร์
สอนขึ้นติ มังกรลบเตอะ
โอ้ยอย่าฝ่าอย่าฝ่าพุ่นขี้กอกยาก็มีอยู่ในนี่อย่าฝ่า
ทึก ถือโขนนะฮัมถือโขนนะฮัน
ปาน
เอาเอาหนามตะโขนนะปัน
อาปะอาปะโอ้
เชื่อขึ้นโขนแต่ทำมันสิลอยหนี้แล้วนะฮะ
โอ้ละบ่มีคนกวนนี่ตัวใหญ่เด้อ
โอ้ไปอยังหันมาได้บัดหันเลยเอาอยังหันนะบ่ลอยหัน
บ่ให้หมอ
สอนขึ้นเทิงสิดีกว่า
ให้หมอการถือบักอันนี้มันอันนี้น้ำข่อย
ปานบ่
บักปานอันนี้เลย
มีการหยีการสะกิดอีก
พักเน็ตก่อนละมันสิยากไป
มาปะ
ไป
ซื้ออะเบิ้งขึ้นขึ้นขึ้น
เอาขึ้นเทิงหรือเอาลงลุมนี่ละ
ขึ้นเครื่อง
บัดบัดสำไรสำนึงกับพาดก่อนนะบัดไปเบิ่งตอนนั้นแกขึ้น
เราภาษาไทย ก้อนจอนกุ้งคนจอนกุ้ง
โอ้ยสำนีมิดมิต้องแกเอาอยู่กับนี่เลยได้เนี่ย
เขาอยู่คนนี้ว่ะ
แล้วมีตะบิงเป็นพัฒนาที่ขนมปานดี
มีสนามจะบอก
แล้วบางสนะเข้ามายังปัน
หน้าเงินน่ะไม่เหล่าไม่ใหญ่ดี
ไปยืมแล้วมาไป
ไม่เยี่ยมหรอกเราให้เอาอยู่
ไปกะ
บ้านนี้อุ้ยขานยางหรือปานวะ
พ่อลาพ่อมันสิยาวไปเอาละโอ้ได้ได้ได้นะยังได้ได้ได้นะ
มือปราบมือปราบกู
กูปลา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 บอกอันนี้บอกบอก
มีแตะพักมาจาก
นี่ครับ
ใส่แห้งที่เขาปลาเขาดังป่ะนะ
เด้โอ้ตัวใหญ่
เก็บเก็บพี่ตุตัวบางไงบางไง
เด
อืมโอ้ใครแน่นอนเนาะใครด้วยขี่วะ
ไข่เต็มเรียประหลาดไม่กู
เดี๋ยวมันก็ทางประหลาดบอกนะ
เด็กประหลาดอะไร
นี่บ่
นี่จะปลา
บ่เห็นปุ
ปลากระเป๋าเอาบอตัวซะ
นี่อยู่
เนี่ยกุ้งเต็มอยู่นี่เนี่ยโตเนาะใหญ่เนาะ
หันดีๆทีเอาไหมมัน อันนี้ละเอาไหมนี่เนาะทุกคนเนาะอยู่ประเทศไทยมีบ่เนี่ยกุ้งส.